สวัสดีครับ ผมต้อมเขาแหลมนะครับ tester Bison นะครับผม วันนี้ก็ได้รับคัน Bison S4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ดูคันนะครับผมด้ามเบสบอลนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ตัวคันนะครับผมเป็น ผ้า X Cross ทั้งคันนะครับผมดูรีซีทนะครับรีซีทสีทองนะครับผมแต่งมาสวยผสมกับ ก๊อกนะครับผมนะครับ มีทั้งเบสทั้งสปินนะครับอันนี้ คัน test นี่จะเป็นเบสเวท10 20นะครับผมนะ สวยมากนะครับดูนะครับ ดำทองนะครับ โอเคครับ คัน Bison S4 นะครับ นี่ครับให้ดูครับ คันคาร์บอนนะครับโมดูลนะครับแบงค์นะครับเบาเป็นพิเศษนะครับจับแล้วเบามากจริงๆนะครับเบากว่า S2 ST อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เป็น K ไกด์นะครับ โอเคครับ ดูไกด์ละเอียดชัดๆนะครับ นี่ครับไกด์เล็กนิดเดียวนะครับวางไกด์สวยมากนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับก็เดี๋ยวรอชม งาน test ก่อนนะครับคันจริงก็เดี๋ยวจะตามทยอยเข้ามาแล้วนะครับ